สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาคุยถึงเรื่อง การ พกปืนนะครับ ซึ่งพอดี ผมไป
Optional thumb safety.
ได้ดูคลิปมาคลิปหนึ่งนะครับ เป็นคลิปของ คุณ มอสซาดอายุบนะครับ คุณมอสซาดอายุบนี่ก็จะเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องปืนของ สหรัฐอเมริกานะ เป็น ครูฝึกของหน่วยราชการ หลายหน่วยนะครับ ของสหรัฐนะครับ เขาก็มีการ เก็บตัวอย่างมานะครับว่า ใน เจ้าหน้าที่ผู้รักษากฎหมายเนี่ย หรือเจ้าหน้าที่ที่ต้องใช้ปืนเนี่ย ถ้าใช้ปืนลูกโม่เนี่ยนะครับ จะมี จะใช้เวลาในการชักออกมาแล้วก็ยิงเนี่ย หนึ่งจุดหนึ่งจุดสอง วินาทีครับ อ่ะ ประมาณวินาทีหนึ่งนะครับ ในขณะที่ ถ้าเจ้าหน้าที่เนี่ย เปลี่ยนมาใช้ปืน automatic นะครับ เจ้าหน้าที่จะใช้เวลาถึง สิบหก วินาทีครับ ก็ <laughs> ก็ต่างกันเยอะนะครับ เขาคุณมอสซาดอายุบก็เลย แนะนำว่า ถ้าจะใช้ปืน automatic เนี่ย ควรจะใช้ปืน automatic แบบที่ไม่มีคันห้ามไกนะครับ หรือ พกแบบ ง้างนก โดยที่ไม่ห้ามไกนะครับ หรือ พกแบบ ไม่ห้ามไกนะครับ คือฝึกให้เป็น นิสัยเลยครับ เป็นสันดานเลยครับว่าไม่ห้ามไกครับ ก็อาจจะอ่าเช่นปืนแบบอ่า double action double single อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ในปืน automatic นะ ก็ไม่ต้องห้ามไกครับ เพราะว่ายังไงนัดแรกมันเป็น double อยู่แล้ว หรือถ้าเป็น double ล้วนเนี่ย มันก็เป็น double อยู่แล้วทุกนัด ดังนั้นก็มันก็มีความปลอดภัย มากพอนะครับ ก็เขาก็แนะนำแบบนี้นะ แล้วก็ สำหรับปืน single action อย่าง หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง หรือ High Power อย่างนี้ก็ไม่ต้องห้ามไกนะครับ ให้ง้างนกไว้ด้วยครับ ง้างนกแล้วก็ไม่ห้ามไกนะครับ เพราะไม่อย่างนั้นคุณก็จะช้ากว่าปืนลูกโม่เยอะเลยนะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งที่ง่ายกว่านั้น แล้วก็ไม่ต้องคิดมากก็คือไปซื้อปืนลูกโม่มานะครับ มาใช้ มันใช้ง่ายนะ อันนี้ผมไม่ได้พูดเองนะครับ อันนี้คุณมอสซาดอายุบเขาพูดนะครับ คือเขาก็เป็นบุคคลที่ น่าเชื่อถือ คืออยู่ในฐานะที่พูดได้แล้วเราก็รับฟังและพอจะเชื่อได้นะครับ เพราะว่าเขาก็เป็นที่เชื่อถือของหน่วยราชการของ สหรัฐอเมริกา นะครับ อ่ะ คลิปนี้ก็ เอาสั้นๆประมาณนี้พอ เพราะว่าเดี๋ยวยาวแล้วก็จะ จะยาวนะครับ อ่ะ ครับผม สามนาทีก็พอแล้วไม่ถึงห้านาที คือมาเล่าให้ฟังนะครับว่า ว่ายังไง เอาแถมอีกนิดนึงแล้วกัน เอาให้ถึงสิบนาทีก็ได้ เดี๋ยวมันจะสั้นไปนะครับ อาจจะดูไม่สนุกบางท่านเปิดมา เอ้ย ทำไมสั้นจัง จะเปิดฟังไปตอนกินข้าวนะครับ วิธีการที่ จะ พก จะเอาไอ้ปืนเนี่ยนะครับ ใส่ลงไปในซองนะ เขาแนะนำว่าต้องมีซองปืนนะครับ อย่าไปเหน็บองค์เหน็บเอวอะไรแบบแสวงเครื่องนะครับ ให้มีซองปืนนะครับ วิธีการที่จะเอาปืนที่ง้างนก ใส่เข้าไปในซองปืนที่ปลอดภัยนะครับ คือเอานิ้วโป้งนะครับ ยัดลงไประหว่างนกกับ สไลด์นะครับ นกกับลำเลื่อนนะครับ ที่มันเป็นร่องตัว วี นั่นนะครับ ยัดลงไปนะครับ นิ้วโป้งนะครับ ยัดลงไป นิ้วชี้เนี่ยก็อยู่นอกนอกไกนะครับ คราวนี้ ยังไงมันก็ไม่ลั่นครับ ต่อให้มันหลุดเนี่ย มันก็ไม่ลั่นนะครับ เพราะว่ามันก็ไปติดนิ้วโป้งเราอยู่ดีนะครับ ก็ จบครับ ทำไมต้องมีซองปืน แล้วซองปืนเนี่ยควรจะเป็นซองปืนที่ดีนะ เพราะว่ามันจะได้ไม่ลั่นนะ แล้วก็ก็จะมีคำถามที่ว่า เอ้ย แล้วถ้ามันตกล่ะ คุณมอสซาดอายุบอกว่าสมัยนี้นะ มันมีเรียกว่า drop safety นะครับ ก็คือไอ้ระบบที่ผมบอกว่า มันเป็นสลักขวางขวาง ขวางไอ้เข็มอะเข็มแทงชนวนอะนะครับ ถ้าคุณไม่เหนี่ยวไกเนี่ย ไอ้ไอ้สลักเนี่ยมันจะไม่ไม่ลดตัวลงมา มันก็จะยังขวางอยู่ ต่อให้มันตกยังไง มันก็ไม่สามารถที่จะ ไปเข็มแทงชนวน ก็ไม่สามารถที่จะไป ตีไอ้จอก จอกชนวนได้นะครับ ก็ มันก็ปลอดภัยนะ แล้วถ้าก็จะมีคำถามแบบว่าถ้าถ้าถ้า คือคุณวสันต์อายุบอกว่า คุณก็เลือกเอาละกันนะ ว่า หนึ่ง หนึ่งวินาที หนึ่งจุดสอง วินาทีกับ สิบหก วินาทีอ่ะ คุณจะเอาอะไรนะครับ ง่ายๆนะครับ อ่า ถ้าสำหรับถ้าเป็นผมนะครับ ผมก็ ก็ไม่พกอยู่แล้วครับ <laughs> ครับ เพราะว่ามันเกะกะ อ่ะแล้วก็จะมีคำถามอันนี้คุณมัสอดมัสาดอายุก็ถูกถามนะครับว่าแล้วถ้าไม่มีซองพกล่ะไม่มีซองซองสำหรับพกอาจจะเหน็บกางเกงเหน็บอะไรอย่างเงี้ยคุณมัสาดอายุแนะนำยังไงคุณมัสาดอายุบอกว่าถ้ามันไม่มีซองเนี่ยก็ไม่ต้องไม่ต้องพกนะครับง่ายๆ คือถ้าจะพกก็ไปซื้อซองมานะครับมันไม่ได้แพงคุณมัสาดอายุบอกว่ามันไม่ได้แพงนะแล้วก็ เขาบอกว่าถ้าจะต้องซ่อนล่ะถ้าคุณจะต้องซ่อนเนี่ยนะครับก็มันก็มีซองซองพกสำหรับพกซ่อนที่ค่อนข้างจะดีนะก็มันก็ได้นะ ก็ อย่าอย่าหาอย่าอย่าคือคุณวสันต์อายุพูดประมาณว่าอย่าอย่าดราม่านะเอาแบบง่ายๆคิดง่ายๆไม่ใช่ว่าถ้าอย่างนั้นถ้าอย่างนี้มันไม่จบนะครับสรุปว่าคุณวสันต์อายุก็ให้จบที่ว่าพก โดยที่ง้างนกไว้หรือพกโดยที่พร้อมยิงเต็มที่เช่นถ้ามันเป็น double หรือ double single ก็ให้มันพร้อมยิงเต็มที่คือยิง double นัดแรกก็ยังดีดีกว่าที่ไป safe ไปอะไรไว้วุ่นวายแล้วสุดท้ายพอชักออกมาแล้วมันสับสนว่าเฮ้ยคุณจะต้องทำยังไงแล้วไอ้ safe เนี่ยนะครับบางทีมันก็ไม่ค่อยกดไม่ค่อยจะไปด้วยนะครับ นะก็อันนี้คุณวสันต์อายุพูดนะผมผมแปลมาให้ฟังนะครับ ก็ถ้าถ้าท่านคิดว่ามันถูกต้องท่านก็ทำถ้าท่านคิดว่ามันไม่ถูกต้องท่านก็ไม่ต้องทำก็ไม่ต้องเชื่อคุณวสันต์อายุนะครับ ง่ายๆครับง่ายๆผมจะบอกว่าคุณวสันต์อายุเนี่ยเป็นคนที่พูดฟังยากมากนะครับเพราะว่าแก แกพูดยังไงก็ไม่ทราบครับเอาลองฟังเสียงคุณวสันต์อายุดูนะครับเราจะทราบว่าแกพูดฟังไม่ค่อยรู้เรื่องอะครับ
From the beginning. I don't think they've ever sold more than thirty percent of them with the manual safety, based on my discussion with Smith and Wesson people. So the choice is yours. The manual safety.
อ่าคุณมอสานอายุบอกว่ามีคนมาไม่กี่เปอร์เซ็นต์หรอกที่มันจะ คิดว่ามันปลอดภัยแต่เท่าที่คุยกับคนของคนที่ใช้ปืน Smith and Wesson ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดมันจะฟังยากนะครับผมผมต้องพยายามฟังล่ะแบบตั้งใจฟังมากๆอ่ะ คือแกงึมงำงึมงำอ่ะเออ นะครับแต่แกก็ก็คงก็คงก็หูอาจจะอื้อนะอาจจะยิงปืนเยอะหูอื้อเลยงึมงำงึมงำของแกนะอ่า เอ๊ะแต่เราไม่ได้คุยเรื่องภาษาอังกฤษกันนะครับอ้าวเอาเป็นว่าก็ ก็ฟังฟังอ่ามันจะฟังเองก็ไปฟังกันนะครับก็หาคำว่ามอสซาดอายุบเนี่ยแหละครับ นะครับอ่ะเอาแค่นี้พอแล้วครับครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับอ๋อถ้าจะซื้อน้ำยารมดำก็ซื้อนะครับมันมีโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมแปะโฆษณาไว้ให้นะครับก็ดูเอ้ยสนใจตัวนี้ก็ซื้อซื้อไปนะครับ คืออยากซื้อก็ซื้อ คือคุณไม่ต้องกลัวแล้วครับว่าซื้อแล้วเดี๋ยว จะ เสียเงินยังมันเสียเงินอยู่แล้วครับถ้าซื้อมันก็เสียเงินนะครับนะครับอ่ะขอบคุณครับสวัสดีครับ